สวัสดีค่ะ สมร ชาแนล ตอนนี้ก็ ยายก็ทำกอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ ใส่มะพร้าวนึ่งด้วยนะคะ กอยบ้านกกอกเรานะคะ อร่อยมาก หอมหวาน มะพร้าวสองลูกนะคะ มะพร้าวน้ำหอมนะคะสองลูก นี่นะคะ สีเหลืองทองนะคะ นี่นะคะ เหลืองทอง ยายก็จะคลุกไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ ใส่มะพร้าวทั้งหมดสองลูกนะคะ มะพร้าวน้ำหอม น่าทานมาก กอยเหนียวมากเลยนะคะนี่ เยอะเกินใช่ไหมคะ อันนี้มันเล็กไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยายก็ไม่รู้เนาะ สวยไหมคะ น่าทานมากเลยนะคะ เอฟ ซี ปวดหัวบอ ตอนนี้ยายก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กอยฝีมือสมร ชาแนลนะคะ เอากอยนี้มาจากบ้านกกอกนะคะ เราก็จะแบ่งให้เพื่อนๆกินทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ แบ่งให้น้องสาว ยายสอนยายก้อน นี่นะคะ กอยก็เหนียวมากเลยนะคะ กอยนี้นะคะ เหนียวมากเลย น่าทานมาก เพราะว่าอะไรหนึ่งมะพร้าวก็หอม กอยก็เหนียวเหลืองสะอาดด้วย ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยนะคะ กอยรู้สึกว่าอร่อย เหนียวถูกใจมากๆเลยนะคะ กอยอันนี้นะคะ แม่ดาบอกว่ากอยภูเขา หากินยากนะคะ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว เขาบอกอย่างนี้นะคะ พอดีแกเอามาหนึ่งกิโลยายก็ซื้อมาหมดเลยนะคะ ที่จริงยายอยากได้มากกว่านี้ แต่แกบอกว่ามีแค่เอามาแค่นี้เอง เอาไหมก็เอาเลย อยากกินอยู่แล้ว เพราะว่ากอยที่บ้านเรามันกินแล้วมันจะคันๆหรือเมาๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมบางทีนะ กินแล้วก็จะคึเมาหัวอะไรเงี้ย แต่อันนี้กินแล้วดีค่ะ อร่อย เคยกินดูแล้ว ตอนที่ไปวัดบ้านกกตูม เขาทำมาให้พระฉัน แต่ก็นึ่งมาเฉยๆนะ ไม่ได้ใส่มะพร้าว ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ นึ่งเปล่าๆมานะคะ ยายก็กินดู มันก็เหนียวๆ มันก็อร่อยดีนะคะ ยายก็เห็นแม่ดามาขายนะคะ ยายก็เลยโอ้ซื้อไปที่สุรินทร์ดีกว่า เพราะว่าเราจะกลับสุรินทร์พอดีเนาะ แกเอามาวันนี้พรุ่งนี้ยายกลับอย่างนี้นะคะ แกยายก็เลยซื้อเลย ยายก็ถามว่าเก็บได้ไหม แกบอกโอ้ยเก็บได้นานเลยเก็บไม่ได้เป็นเดือน แกบอกงี้ อ๋อ ถ้าเก็บได้เป็นเดือนเดี๋ยวเอา ยายก็เลยซื้อมา ที่จริงอยากได้เยอะแต่แกเอามาแค่ถุงเดียวกิโลเดียว แกลองเอามาขายดูก่อนว่าขายได้ไหมอย่างเงี้ยนะ พอดียายก็เอามา แกจะไปให้อีกพอดีเราจะเดินทางแล้วเราก็บอกไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากนะคะ ยายไม่เอาแล้ว อย่างนี้นะคะ ก็เลยได้มาถุงเดียว น่าทานมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ปรุงกอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาทานได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ